สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมนาย C nine Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กันในเกม New World นะครับ หลังจากที่เกมเปิดไปได้ สองถึงสาม วันนะครับคำถามที่พบมากรองจากว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงเก็บเลเวลยังไงนะครับ ก็คือชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ยเอามาจากไหนนะครับ ชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็น skin แจก Free จาก Twitch นะครับ หรือว่าเรียกว่า Twitch Drop อ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการได้ skin พวกนี้มานะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมี ไอ ดี Twitch นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ จากนั้นให้ไปที่ที่ชื่อของเรานะครับด้านขวานะครับ แล้วก็มากดตรงคำว่า drop ครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ all category นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าในเพื่อนๆเคยมีอยู่แล้วเนี่ย ตรงเคลมนี้จะขึ้นเป็นเนี่ยครับของที่เราเคยได้มานะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ปัจจุบันของผมนะครับ อาวุธข้างบนเนี่ยก็คือของที่แจกอยู่ปัจจุบัน ส่วนเกราะทองข้างล่าง อันนั้นหมดอายุไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถรับเพิ่มได้แล้วนะครับ อ่าโอเค ไปดูในส่วนของ ไอ ดี ใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดรับนะครับ หลังจากกดตรงคำว่า drop นะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาตรงที่ New World นะครับ อ่า ก็จะมีที่รายละเอียดที่แจกอยู่นะครับว่าให้ไปดูช่องไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดลิงก์เข้าไปดูช่องเขาได้เลยนะครับ อ่า ก็จะมีบอกว่าหลังจากดูครบหนึ่งชั่วโมงจะได้อะไร หลังจากดูอีกหนึ่งชั่วโมงได้อะไรนะครับ อ่า พอดูครบหนึ่งชั่วโมงเพื่อนๆต้องมากดรับด้วยนะครับ ไม่สามารถดูต่อเนื่องยาวๆได้นะครับ อ่ะ แต่ถ้ายังไม่ได้ connect ต้องมา connect ก่อนนะครับ อ่า ถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ต้องมา connect ก่อนเนาะ พอกดปุ๊บก็จะลิงก์มาหน้านี้นะครับ อ่า Twitch ถ้าเรา on อยู่แล้วก็ให้กด connect ด้านบนนะครับ แล้วก็ให้ connect กับ Steam ด้วยนะครับผม พอกดเข้าไปก็จะมีขั้นตอนให้เรากด next next ไปนะครับ ไม่มีอะไรมาก อ่ะ เราก็มากดดูช่องนะครับที่เขาแจกนะครับ สังเกตว่าตรงช่องแชทนะฮะบนช่องแชทเนี่ยจะมีอ่าเป็น New World ตรงนี้ drop อยู่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นช่องที่สามารถได้อ่า Twitch Drop ได้นะครับ ถ้าเราไปกดดูช่องนี้ กดดูปุ๊บเราอาจจะปิดเสียงไว้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไปเล่นเกมไปทำนู่นทำนี่ของเราไปนะครับอืมพอกดเข้าไปดู detail ก็จะอ่าเป็น รายการนะครับที่ เราดูไว้ว่ามันเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับถ้าเรา connect แล้วข้างล่างก็จะเป็นสีเขียวๆอยู่นะครับ หลังจากเราดูครบเวลาแล้วนะครับ อย่าลืมมากดรับนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่นับเวลาอันต่อไปต่อนะครับอ่าอันนี้ตรงนี้โล่ผมได้แล้วนะครับ เราสามารถดูใน เมลข้างบนได้นะครับ ว่ามันมี inventory เข้ามาแล้วนะครับ โดยที่มันก็จะขึ้นไปตรงที่เคลมนะครับ ว่านี่เราได้โล่อันแรกมาแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อครบเวลาต่อไปอ่าก็ต้องมากดรับต่อเนี่ยมันจะมีปุ่มให้กดอย่างนี้นะครับ เวลาเวลาครบแล้วนะครับ ปุ๊บอ่าเราก็จะนับเวลาต่อไปต่อ แต่ถ้าช่องที่เราดูอยู่เนี่ยเขาเลิก stream ไปแล้วเราต้องไปหาช่องอื่นนะครับ เราอาจจะ search New World ก็ได้หาช่องดูนะครับ หรือว่าจะกดตรงที่เขามีให้เหมือนเดิมก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการใส่ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ว่าหลังจากที่เพื่อนๆได้ skin มาเนี่ยเราจะเอามาใส่ในตัวเรายังไงนะครับ สามารถดูคลิปที่ผมลงไว้แล้วก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ